สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดมินเอกก็นำเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะมาฝากแฟน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ สำหรับเลขปู่ห้าแปดนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะวันที่สิบหก อ่า เดือนสี่นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอันนี้เป็นเลขอ่าดับบนล่างนะคะแต่ปู่บอกว่า จะมาตัวหนึ่งนะคะ สำหรับเลขปู่นะคะที่ให้มาก็ไม่เยอะนะคะแต่ปู่เขากลับให้เลยนะคะ พอปู่บอกว่าเดี๋ยวจะเน้นให้ตัวเดียวนะคะแล้วก็อยู่ๆนะคะแอดมินก็ได้ข่าวนะคะว่าปู่สึกนะคะ แล้วแอดมินก็ ก็ไม่เข้าใจนะคะปู่สึกเพราะอะไรนะคะเป็นเหตุอะไรนะคะช่วงนั้นนะคะจะมีข่าวนะคะ ปู่ก็ไม่ได้ให้เลขเลยนะคะก็ให้แค่ เลขดับไว้แต่ก็บอกว่าจะให้นะคะแต่ว่าสำหรับแอดมินก็ เหมือนที่แฟน เอฟ ซี ทางช่องรู้เนาะแอดมินก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะเกือบสองเดือนนะคะเกือบสองเดือนเพราะว่าแอดมินไม่สบายนะคะแต่แอดมินก็ตามข่าวคราวปู่นะคะแล้วก็ ก็มี อ่า เอฟ ซี บางท่านเนาะก็เข้าไปเม้นนะคะว่าอ่าปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะสงสัยจะรวยแล้วก็ได้เงินเยอะ ก็เลยสึกนะคะก็ก็มี เอฟ ซี บางท่านนะคะเขาก็ไปเม้นว่าท่านแบบนี้นะคะว่า โลภนะคะได้เงินขนาดนั้นไม่พอพอเห็นเงินแล้วก็ทำให้เอ่อ อยากสึกออกมานะคะ สำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะก็ถือว่าเข้านะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ปู่ก็มั่นใจนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเกินร้อยนะคะปู่บอกว่าเอาไปจัดหนักได้เลยนะคะปู่ให้เม็ดเดียวนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เม็ดเดียวนะคะ คือให้หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะสำหรับปู่ อ่า เจ็ดอ่าห้าเจ็ดแปดนะคะปู่ไม่เคยว่าไม่ให้กลับนะคะปู่ให้กลับด้วยนะคะแต่ให้เม็ดเดียวนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขอ่าหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะอันนี้เน้นนะคะ ให้เล่นล่างอย่างเดียวนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะอ่าแคปหน้าจอไว้นะคะกันลืมนะคะ อ่าสำหรับทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ อ่าสำหรับเลขอ่าหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะก็ ไปตรงกับเลขอ่าเด็กนะคะ อ่าเด็กคนนี้นะคะก็ให้โชคกับพ่อแม่นะคะมา หลายงวดมากเลยนะคะแต่ว่า ช่วงนั้นแอดมินไม่สบายนะคะก็เลยไม่ได้เอามาลงนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะแอดมินก็ได้โชคกับน้องนะคะหนึ่งเก้านะคะสำหรับเลขที่น้องให้นะคะจะไม่ไม่อั้นไม่ไปตรงกับเลขที่เขาอั้นเลยนะคะที่แอดมินอ่าได้มานะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ น้องก็ไปชี้ที่ป้ายรถนะคะ อ่าแล้วเขาก็ถามน้องว่าอ่าป้ายรถมันมีสี่ตัวนะคะแอดมินก็จำเลขไม่ได้นะคะ แต่จะถามว่าตัวไหนมานะคะ สำหรับเลขหนึ่งนะคะ มันอยู่ข้างหน้าแล้วเลขหกมันอยู่ข้างหลังนะคะสำหรับป้ายรถยนต์คันนั้นนะคะ แล้วน้องก็บอกว่า ชี้ไปที่เลขหกแล้วน้องบอกว่า ก็ถามว่าเลขตัวไหนจะมาน้องบอกว่าเลขหกแล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปังๆค่ะ